นี่คือครูปิ๋มอยู่ตรงนี้
ไหนครูปิ๋มไหนขอดูครูปิ๋มหน่อย
หนูกลายเป็นคนใจเย็นเพราะว่าด้วยการนั่งสมาธิของหนูค่ะ
ครูปิ๋มมองแล้วล่ะครูปิ๋มมอง ตอนนี้ที่ไทยกี่โมงแล้ว เที่ยงคืน
ก็คือ AR ไม่มาตามเด้อ
AR นอนแล้ว AR ไม่อยู่
AR ไม่อยู่ หยุดจะหยุดจะหยุดจะ
ถ้า AR อยู่นะปัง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 อย่างนี้เลย
หยุดไลฟ์คิดดีๆคิดอีกรอบ
ทำไม
มีไลน์มา มีไลน์มา
ทุกคนวันนี้เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเกินเวลาหรือไม่เกินเวลานะเพราะว่าเรา มีครูเปรมช่วยด้วย
จริงเหรอ อุ้ยเธอน่ะผมฉันฟูอุสไม่ไหวเลย ผมฉันฟูอุส
นี่คือครูปิ๋มอยู่ตรงนี้
ไหนครูปิ๋ม ไหนขอดูครูปิ๋มหน่อย
ได้เดี๋ยว
ทำไมมันมีร่อนเหลืองเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โมบายเวลาขำมากๆอ่ะ
มาแล้วค่ะไปต่อ Wi-Fi อยู่ค่ะมาแล้ว
เวลาขำมากๆอ่ะ มันจะไม่มีเสียงเลยมันจะ
ฉันว่าเตียงมันก็นุ่มเหมือนกันนะ
มันเหนื่อย
เออมันเหนื่อยนะ
เหนื่อยนะ แต่ถ่ายไม่จริง
เออแต่นั่งกันอยู่เฉยๆเหรอเพื่อน
มานั่งเฉยๆเดี๋ยวไม่ใช้ energy สิ สมาธิเนี่ยนะ
นั่งสมาธิปะล่ะ
นั่งสมาธิป่ะ
หนูเป็นคนใจเย็นด้วยการนั่งสมาธิของหนูค่ะ
หนูกลายเป็นคนใจเย็นเพราะว่าด้วยการนั่งสมาธิของหนูค่ะ
หนูกลายเป็นคน
เฮ้ยคุยเรื่องกัน
เอาดิคุยดิ
เราคุยกันนะครับคุณน้ำหนึ่ง
คุณปิ่มมองแล้วล่ะคุณปิ่มมอง ทุกคนเห็นยังเขาเห็นยัง
คนจริงๆครูปิ๋มมากที่พูดกับเราด้วย
นี่ครูปิ่มเป็น CEO นะ
CEO โรงแรมที่เราอยู่ตอนนี้
ขอหน่อยอัญเชิญมา อัญเชิญเข้ากล้องดิ
เชิญครูปิ๋มเข้า
เหมือนมากๆอ่ะ
อุ้ยแต่มันมีชื่อโรงแรม
ก็ปิดนี่ปิด
คือ คนเรามันจะแบบ มันจะมีคนเราหนึ่งคนจะมีคนเหมือนเรากี่คนนะ
7
เออ
จริงเหรอเหมือน
อันนี้ไม่เหมือนเรามันแค่ทรงผมเหมือน
จบไปนะฉันว่าหน้าเขาเหมือน
ฉันว่าเหมือน ทุกคนว่าเหมือนครูปิ่มปะ อ่ะ
มีแผนกล้อง มีแผนกล้อง
มีหลายกล้อง
สามกล้องเลย
มีแผนกล้องแต่ละอันด้วย เขายานอวกาศ
อ่ะ
Natural Mineral Water
คุยดิ โอ้ยไปแยกย้าย
ไปเดี๋ยวลูกเดินไปด้วย
เอาลูกไปด้วย
ไป
ลูกแดง
ด่าดิ
เธอใส่กางเกงลายอะไรอ่ะ
ไรบัว ทำไมอ่ะ
วัวอะไรมันสีเทา
วัวสีเทา
วัว วัวเนื้อ
ผสมควาย
โอ้ยไม่ใช่ควาย
ควายมันสีเทา
ควายสีเทาไม่ใช่
ก็ควายสีดำควายสี
ควายสีเทา
ควายสีดำ
เทา อย่าบุเลย
ควายสีเทา
ไม่ใช่ควายสีเทา
ควายสี
ควายสีเทาแล้วเขาสีดำแล้วเราสีอะไร
เราสีเทา
เข้มๆหน่อย เรากลมๆส้มๆไงก็ถุนที่ลอดตรงนั้น A B C D คุณเห็นอะไรไหม เคยดู
คุณเห็นนี่ไหม คุณเห็นไหม
เห็น เห็นอะไรคะ
นี่เคยเห็นนี้ปะ
อันไหนคะ
อะไร
ที่แบบ สอนเด็ก1 2 3 4 5 5 1 2
กูเก่งมากค่ะ
Apple banana
Blue two blue red
Red
seven red
โอเค
four green four four blue four six red no nine ฝึกสมองไง
ตอนนี้สมองไม่ฝึกไม่ให้ฝึกแล้ว
เออสมองแบบ
สมองหมด
พาฉันนอนไปจ้า
นอนเถอะ
สมองบอกอยากลาออกจากการเป็นสมองอะสมองบอก
คือเราไม่ยอมไปนอนเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
เงี้ย
ที่เราไม่ยอมนอนเพราะอะไรแบบเราขี้เกียจอาบน้ำอะล้างหน้าเว้ย
ใช่
เกิดเป็นคนมันเหนื่อยจริงๆเพิ่งรู้เมื่อวานเว้ยว่าแบบ
ฉันอาบแล้ว รู้หน้าแม่บ้านเหรอ
ใช่ ฉันเอาหัวโขกพื้นกี่รอบ
หยุด แล้วจากคนไทยอีกแล้วแม่บ้าน
เราบอกชื่อร้านเขาได้ปะ
ก็ชื่อแม่บ้านไงชื่อร้านแม่บ้าน
ภาษาอังกฤษ Mother House
Mother House
Mother House แปลว่า
แม่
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 บ้าน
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 แปลโดยมิโอริ
คือคนแบบบ้านของแม่
แบบบ้านแม่บ้านของแม่
แต่มิวเล็กมันพูดมา
เธอ ตอนนี้
แม่บ้าน
แม่บ้าน
ที่ไทยกี่โมงแล้ว
จริง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
15
4
นะ
ก็คือ AR ไม่มาตามเด้อ
เออไม่มาตามอ่ะ
AR นอนแล้ว
AR ไม่อยู่
ไม่ AR ไม่อยู่
AR ไม่อยู
อ่า
่ หยุดจ้ะหยุดจ้ะหยุดจ้ะ
จะ
ไปไกลๆเจอ
หยุด นะหนู
พักก่อนแม่บอกให้จริง
เพราะถ้า AR อยู่อะไลน์มาแล้วว่า AR ชอบดูไลฟ์ฉัน
ถ้า AI อยู่นะปัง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 อย่างนี้
ชอบดูไลฟ์
แล้ว
เลย
ปังหยุดไลฟ์
เราก็จะกลัว ฮะ
แต่ว่าครูปิ่มอยู่ด้วยอะครูปิ่ม
เออครูปิ่มไม่ดูหรอก
เอาอะ เอองั้นเราก็โอเคเรามีครูปิ่มเป็น backup ไง
ใช่ คิดดีๆนั่นแหละ
คิดดีๆคิดอีกรอบ
สีตกอุ่นหูสีตก
อุ้ย อุ้ยทำไมอ่ะ
ลาหรือเปล่าลาขึ้นหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่เลยดิมันจับลองจับดิ
ลามาลีลาขึ้นนนมาซอน
เป็นมาที่สอนแล้วแต่ไม่เอา แต่ไม่เอาแล้วเป็นมาลีลา
เดี๋ยว ทำไมมีแบบ
อุ้ยนั่นมีไลน์มามีไลน์มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าอะไร
ไลน์ฉันไม่มีอ่ะ
ฉันก็ไม่มีไลน์มาหาเธอไง
แม่หรือเปล่าแม่โทรมาหรือเปล่า
ไม่ใช่แม่ แม่ที่นอนอยู่ตรงเนี้ยหนูเขาบอกเงี้ย
หรอเขาเถียงกันเหรอ
ว่า เสียงดัง
ไม่ใช่
นอน
หนูน่าจะไลฟ์เกินเวลาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
โอเค
แม่พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ
กูก็มาปั๊บเลย
โอเค เราแยกย้ายกันแหละได้เวลาแยกย้ายแล้ว
ได้เลยค่ะขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ไทยแลนด์เดือนหน้า
ไทยแลนด์
ปีหน้า
ใช่เดี๋ยวเราจะกลับสักประมาณอีกปีหนึ่ง
โอเคค่ะ
เราต้องทำงานทุกวันนะอยู่เปล่า
ฮะ
ตีสี่วันแล้ว
ใช่ตีสี่ทุกวันถ้าเราสั่งเราตื่นตีสี่ทุกวันได้ไหมแต่เราต้องนอน2
โอเคค่ะ
ทุ่มนะ
bye bye
บายบาย หน้าใหม่สงกรานต์ละน้องสงครามเอ้ยร้องไงนะสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
bye bye โนนนี่จะโทนปะโทนโทน
จุ๊บโจบายบาย
ฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
เป็นไรอะ
เป็นไรอะ
เป็นสาวแบ๊ว
ถ่ายทำดี1 2 3
เกิดเกิดอ่ะ โนนนี่จ้าโทนปะโทนโทน บ๊ายบา
บายบาย
ย ไปนอนแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.